เขย่าเป็นเจ้าเข้าเลย เพราะว่า ลุยที่โคลนมาครับ เดี๋ยวแอดมินจะรีวิวเส้นทางจากนาแห้วด่านซ้ายครับ ไม่ไม่ไหวจะเคลียร์ครับ ตรงนี้ถ้าวิ่งวิ่งแล้วพวงมาลัยเขย่านะครับ เราเคลียร์เท่าที่เราเคลียร์ได้ไปก่อน โอ้โหเขย่า อืม นี่ครับประมาณนี้ โอ้อันนี้ไม่ออก ยิ่งกว่าตะกัวทวง ครับ กลางวันนี่แดดเปรี้ยงเลย กลางคืนนี่หมอกหนาจัดเลยเพราะว่า อ่าความชื้นมันเยอะ ไม่หลบนะ พี่เขาไม่หลบนะ <laughs> แป๊บเดียวนะครับ ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ จาก อ่า นาแห้ว ด่านซ้ายครับ ก็จะเป็นวงกลมทางด้านทิศตะวันตกของจังหวัดเลยครับ นาแซง มีแต่นา นาแห้ว นาแซง นายูง
เปิดในแอป
ประมาณ ถนนสวย วิวสวยฮะ นาแห้วฮะ พารานุภาพพลิกโลก ประมาณนี้ฮะ อ๋อ ขยายถนน ถนนสวยเชียวโซนนี้ อืม ขยายถนนครับ แมวสามสองศูนย์ดี ภูเก้าง้อมครับ ภูเก้าง้อมครับ ถนนหมายเลขเก้าเอว
เวลาตกใจเราร้องเออ แต่เราอยากอยากอยากเวลาเราอยู่เพื่อนจะขับจากใจ เรามีความสุขที่ได้เดินทาง ความสุขเราคือการขับรถเที่ยว ช่วงทัวร์ออนไลน์ ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดเออ เรารีวิวเส้นแบบ CHANGOK TOUR ONLINE เรา ดี ไอ วาย ง่ายต่อรถของคุณ เราอุดหนุนแหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่น เรารีวิวรถยนต์ที่เราชอบ เรามอบแต่สิ่งดีๆเรามีเพื่อนท่องเที่ยว เรามีมิตซูไททันส้มจีเป็นพระเอก แอดมินชื่อนายเพื่อเขามอบไปตายโย เราเรียกสุนผ่านทางว่าเยอลี เราเรียกเพื่อนเพื่อคนดูว่าเดอะพีเพิน เวลาตกใจเราร้องเออวิว เวลาลุยอยากอยากยอเวลาอยู่เพื่อนจัดครับจัด เรามีความสุขที่ได้เดินทาง ความสุขเราคือการขับรถเที่ยว CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุด เรารีวิวเส้นทางแบบ CHANGOK TOUR ONLINE เราดีไวง่ายกว่ารถของคุณเราอุดหนุนแหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่น เรารีวิวรถยนต์ที่เราชอบ เรามอบแต่สิ่งดีๆเรามีเพื่อนท่องเที่ยวเรามีมิตซูไททันส้มจีเป็นพระเอกเป็นชื่อนายเพื่อเขามอบไปตายโยเราเรียกสุนัขพันธวาเยอลีเราเรียกเพื่อนเพื่อนคนดูว่าเดพีเพื่อนเวลาตกใจเราร้องเออวิวเวลา
อะไรเนาะเดี๋ยวนี้
อยากเวลาอยู่เพื่อนจัดครับจัด
อบต
ความสุขที่ได้เดินทางความสุขเราคือการขับรถเที่ยวชั่วโมง
นามาลา
ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุด
มาแบบนี้ครับ
เรามีความสุขที่ได้เดินทาง ความสุขเราคือการขับรถเที่ยว
ใช้เกียร์ต่ำนะครับเนี่ยลากล่อไปเลยฮะ
ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุด เที่ยวต้องทัวร์ไลน์จะไปที่ไหนเราไปด้วยกัน ไปเพื่อความสนุกสุขสันต์ไปเพื่อความสนุกสุขสันต์เราไปด้วยกันจะต้องทัวร์ไลน์ เราไปเป็นครอบครัวทุกทางทัวร์สน นุกสุขใจ ไม่ว่าจะไปที่ไหน ไม่ว่าจะไปที่ไหนเราต่างสุขใจที่ด้วยกัน ขึ้นเหนือหรือว่าอีสานเราก็สำราญ
ต่อเป็นถนนที่ขับสนุกเส้นหนึ่งพอทำถนนใหม่เนี่ยมันกว้างมีหลายทางนะครับ ก็ทำให้เราทำความเร็วได้ง่ายขึ้นแล้วก็ ส่งได้ดีขึ้นนะครับ <coughs> เปิด จี พี เอส ใช่ไหมครับแม้ว่าท่านจะมากี่ครั้งก็แล้วแต่อย่างน้อยได้รู้มุมรู้อะไรต่างๆ
เจอกองทัวร์มาแล้วมาจะน้องเยอะเราไปด้วยกัน ผจญภัยผจญทางด้วยกันผจญภัยผจญทางด้วยกันเราไปสวรรค์สร้างสังคมไทยให้เจริญเออเออเอออี เราไปเป็นครอบครัวทุกทางทัวสนุกสุขใจ
เจี๊ยบนะ นี่ถนนกว้างขึ้นเยอะมาสมัยแรกๆนะครับ
ไม่ว่าจะไปที่ไหน
โอ้แคบๆตอนนี้มีถนนสุดตัวด้วย
ไม่ว่าจะไปที่ไหนเราต่างสุขใจที่ด้วยกัน ขึ้นเหนือหรือว่าอีสานเราก็สำราญสนุกสุขสันต์ลงใต้หรือออกตกเราก็ไม่สะทกสะท้านก็ช่วยเหลือเกื้อกัน อันหนึ่งหมื่นวันก็รักตลอดไป เจอกองทัวร์มาแล้วมาเธอน้องเดียวเราไปด้วยกัน
ถนนที่ น่ามาขับรถเที่ยวเส้นหนึ่งนะ
จนไปจนทางด้วยกัน
โดยเฉพาะฤดูฝน ภูเก้าง้อมนี่ก็จะมีทะเลหมอกด้วยครับ
เราไปสวรรค์สร้าง
นี่ครับเดี๋ยวจะเจอสักดาพุทธเจ้าด่านซ้าย รีสอร์ทนี่สวยจุง
เออเออเออ
หวานเจี๊ยบ เขย่าไปนั่งเฮลิคอปเตอร์เลยปับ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 แต่ก็ยังดีกว่าตอนแรกที่ยังไม่ได้เขี่ยนะครับ ถนนสวยสายทางกว้างโค้งเยอะ รถน้อย สบาย สไตล์เก๋ง มีมีเตือนออกนอกเลน <laughs> ไว้เป็นเพื่อนครับ นี่นะ ใน เกียร์ต่ำนะครับ ถ้าโซนเหนือจะไม่มีนะ อารมณ์ก็จะประมาณนี้ครับ นี่เดี๋ยวจะลงหุบ อ่า ไอ้นี่แหละครับ ด่านซ้ายครับ นี่ประมาณนี้อารมณ์โค้งนะครับ เอ้ย นี่ฮะ กืด อืด
เรารีวิว
อ้าว
แบบ CHANGOK TOUR ONLINE เรา
ถ้าไม่เอา
ดี ไอ วาย ให้ง่ายต่อรถของคุณ เราอุดหนุนแหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่น เรารีวิวรถยนต์ที่เราชอบ เรามอบแต่สิ่งดีๆเรามีเพื่อนท่องเที่ยว เรามีมิตซูไททันส้มจี
เนื่องขึ้นต่อเนื่องทางอีสานนี่ จะอันตรายตรงนี้แหละ
ชื่อนายเพื่อเขามองไปตายโย
หินหล่นหินหล่น
เราเรียกสุน พันทางว่าเยอลี เราเรียกเพื่อนเพื่อคนดูว่าเดอะพีเพ
เอ อ
เวลาตกใจเราร้องเออวิว เวลาลุยอาจยายอ เวลาอยู่เพื่อนจัดครับจัด เรามีความสุขที่ได้เดินทาง
นี่คือนาแห้วครับปื๊บปื๊
ความสุขเราคือการขับรถเที่ยว
บสุดใจสุดใจเอ้ย
CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุด เรารีวิวเส้นทางแบบ CHANGOK TOUR ONLINE เราดีไว้ง่ายก็รถของคุณเราอุดหนุนแหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่น เรารีวิวรถยนต์ที่เราชอบเรามอบแต่สิ่งดีๆเรามีเพื่อนท่องเที่ยวเรามีมิตซูไททันส้มจีเป็นพระเอกเป็นชื่อ
เออนี่ก็เดี๋ยวลงโค้งนาแห้วแล้วนะครับ ไม่หมดโค้งนาแห้วนี่ก็เดี๋ยวตัวอำเภอนาแห้วนะครับ แต่ใช้เกียร์ต่ำช่วยนะครับ ชุดฟังฟังเสียงรอบเครื่องแอดนะครับ แล้วก็เวลาเบรกกดบ่อยกดบ่อยนะ ขาขึ้นเนี่ยก็ระวังรถ ใหญ่ๆเขาค่อยๆสโลว์ขึ้นแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ฮะ ลงต่อเนื่องวิวๆเลยแหละ ลงแบบหวานเจี๊ยบ ลงต่อเนื่องหลายกิโลเลยฮะห้ากิโลแหละ ถ้าเป็น อ่า ไอ ด่านซ้ายครับ
เที่ยวต้องทั่วแลจะไปที่ไหนเราไปด้วยกัน
ภูเรือก็ได้นะ
สนุกสุขสันต์ไปเพื่อความสนุกสุขสันต์เราไปด้วยกันจะโดนทั่วแล
มันจะทะลุกัน อันนี้มาเส้นศูนย์ราชการ แล้วก็ข้างล่างเส้นในเมืองก็จะเป็นเส้นไปภูเรือ สองศูนย์หนึ่งสามนี่แหละ ก็จะไปทะลุอ่า สองสามสามเก้าที่แอดเคยรีวิวไว้นะครับ อันนี้มันเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ มันจะ เปลี่ยนเลขนะฮะ ใครจะไปนครไทยก็ ไปต่อได้นะครับ เลยด่านซ้ายขึ้นไปนิดนึงนะฮะ ไม่กี่ร้อยเมตรก็เลี้ยวขวา ออกพิษณุโลกได้ นะครับ ใครจะกลับเพชรบูรณ์กลับกรุงเทพก็ยี่สิบเอ็ดได้ครับ นะครับภูเรือเออตามนี้ครับ เมนหลัก สองศูนย์หนึ่งสามพิษณุโลก นะฮะ ใคร จะไปก็ไปได้ครับ พิษณุโลกอุตรดิตถ์ได้สบายๆครับ นี่นะครับทางขึ้นด่านซ้าย แล้วก็ ไปโผล่ทางลงไปที่หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับไปเพชรบูรณ์หรือไปเลย ได้นะครับ จากจุดนี้ไปหล่มเก่านะก็เข้าเขตหล่มเก่าประมาณหกสิบนะครับแต่ถ้าเข้าตัวอำเภอเลยประมาณหกสิบสองนะครับ จากด่านซ้าย ประมาณนี้ เออระวังจะไปกินเลนเด้อ อารมณ์โค้งของเส้นนี้ก็จะประมาณนี้นะ กำลังดี ประมาณนี้ครับเอ้ อัปเดต ให้ทุกท่านได้ชมครับ ความพิเศษของเส้นนี้คือต่อเนื่องครับนี่มีจุดชมวิวด้านบนด้วยนะครับ ประมาณ สามพันสองร้อย สามพันห้าร้อย รอบสำหรับ สี่ เอ็น สิบห้า นะครับ เพราะว่า รถเรา รถไม่ flat torque ก็คือแรงบิดสูงสุดไม่ได้มาต่อเนื่องนะครับมันมาในรอบเดียวเดียว ก็พยายามประคองรอบเครื่องยนต์ให้อยู่ราวๆนั้นอย่าสูงเกินกว่าอย่าต่ำเกินกว่า heat นะครับ นี่จุดชมวิวนะใครจะชม ก็จะอยู่ระหว่าง สามพันสองร้อย ถึง สามพันห้าร้อย ที่เหลือเกียร์ก็ตามเหมาะสมที่เอารอบเอารอบอยู่เอารอบได้นะครับ รักษารอบไว้ได้ ด้านซ้าย ชมทะเลหมอกหุบด่านซ้าย ครับเกียร์สามถ้ามันรักษารอบ สามพันสองร้อย สามพันห้าร้อย ได้ความร้อนก็ไม่สูงครับ แปดสิบเก้า เก้าสิบ นี่ครับสบายสบายแป๊บเดียว ข้อขาก็สบายครับเพียงแค่รักษารอบให้มันเหมาะสมเท่านั้นเองนะฮะสบายมาก ก็ สามารถขึ้นเขาได้สบายสบายสไตล์เก๋ง พยายามอย่าไปออกตัวกลางนงกลางเนินแล้วกันนะครับเพราะว่า แรงมันไม่ได้เยอะ อ่าแต่ถ้าส่งดีๆอะไรดีๆสบาย นะครับโดยเฉพาะรถเก๋งมันศูนย์ถ่วงมันอยู่ ต่ำ มันคุมรถง่ายครับ ทางโค้งประมาณนี้ เยลลี่ จะมีทั้งโซนอีสานนะครับจะมีป้ายแจ้งว่า เกียร์ ต่ำใช้เกียร์ต่ำช่วยเบรกลงเขาต่อเนื่องครับ ทางเหนือจะไม่ป้ายเตือนจะไม่ขนาดนี้ กำลังดีครับ เอาเสียงรอบเครื่องเกียร์วืดวืดครับ ใช้เกียร์ต่ำช่วยเบรก หวานเจี๊ยบ วิวดีวิวสวย เดี๋ยวจะไปส่งท่านผู้ชมแค่ทล อ่ายี่สิบเอ็ดข้างหน้านะครับ จะออกปากทางแล้วนะครับ เพชรบูรณ์สระบุรีจ้า ใครจะไปภูเรือ ก็ ซ้ายฮะภูลมโลก็ขวานะครับ ลมสัก นะครับแอดไปลมสักก็ขวามือครับผม น่าจะได้ไอเดียนะครับพี่น้องครับนี่ฮะ ดูซ้ายดูขวานะครับตรงนี้ไม่ใช่สี่เลนนะฮะ ไม่ใช่สี่เลนแบบถาวรแบบ จริงจังนะฮะมันไม่มีอะไรนะไม่มีเกาะกลางเนาะ สักพักนึงก็สวนเลนแล้วครับน่าจะได้ไอเดียนะสำหรับใครจะท่องเที่ยวนะครับประมาณว่า เขาเรียกว่าวงกลมนะครับทางด้านทิศตะวันตกของจังหวัดเลยนะฮะเพราะว่าทางทิศตะวันออกแอดเคยพาไปแล้วนะครับน้ำหนาวภูหลวงอะไรต่างๆนะครับประมาณนั้นแต่ถ้ามาลองฝั่งซ้ายนะครับก็ เราไล่ตั้งแต่ทางทิศเหนือเลยนะครับตั้งแต่เชียงคานท่าลี่นะครับแล้วก็ นาแห้วนะครับแล้วกลับมาด่านซ้ายก็น่าจะได้ไอเดียครับCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับเอวเอว
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย